มารยาทในการยืน การยืนกับผู้ใหญ่ ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรยืนตรงหน้าผู้ใหญ่แต่ควรยืนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ดังนี้ คือยืนตรงขาชิดปลายเท้าห่างกันเล็กน้อยมือทั้งสองแนบชิดข้าง ท่าทางร่วม การยืนตามลำพัง ขาทั้งสองข้างชิดกันหรืออยู่ในท่าพัก แขนปล่อยแนบลำตัว หรือจะประสานไว้ข้างหน้าเล็กน้อย อย่ายืนขากางแกว่งแขนหน้าหันหน้ามาลุกลี้ลุกลน สอง มารยาทการเดิน การเดินกับผู้ใหญ่ การเดินทางซ้ายเยื่อมาทางหลังของผู้ใหญ่ อยู่ในลักษณะนอบน้อมไม่ส่ายตัว โยกศีรษะ ถ้าเป็นการเดินระยะใกล้ๆ มือทั้งสองควรประสานกัน การเดินลำพังให้เดินอย่างสุภาพ หลังตรงก้าวเท้าไม่ยาวไม่สั้นเกิน ควรแกว่งแขนแต่พองาม การเดินเข่า หนึ่ง นักคุกเข่าตัวตรง มือทั้งสองข้างปล่อยตามสบายอยู่ข้างๆลำตัว สอง ยกเข่าขวาซ้ายก้าวไปข้างหน้าสลับกันไปมาปลายเท้าตั้งช่วงก้าวของเขามีระยะพองามไม่กระชั้นเกินไป มือไม่แกว่งหากผู้ใหญ่ให้ก้มเล็กน้อยขณะเดินเข่า ระมัดระวังอย่าให้ปลายขาทั้งสองแกว่งไปมาขณะก้าวเข่าอย่าให้ปลายเท้าลากพื้นจนมีเสียงดัง สาม เมื่อจะลุกจากการเดินเข่าให้ชันเข่าข้างหนึ่งข้างใดข้างหน้าอีกข้างหนึ่งกดลงไปกับพื้นแล้วยกตัวขึ้นช้าๆ สาม มารยาทการนั่ง เป็นการนั่งที่นิยมกันในหมู่ชาวพุทธ ถือว่าสุภาพเรียบร้อย สวยงามน่าดูน่าชม ปฏิบัติกันมาแต่โบราณกาลจนถึงทุกวันนี้ นิยมปฏิบัติประจำทั้งทางโลกและทางธรรม โดยเฉพาะขณะเข้าร่วมประชุม ณ สถานที่ที่ซึ่งต้องการนั่งกับพื้น วิธีการนั่งพับเพียบ หนึ่ง การนั่งพับเพียบขวา ให้นั่งพับขาขวาปลายเท้าขวาหันไปทางด้านหลัง หงายฝ่าเท้าซ้ายขึ้นวางขาทับฝ่าเท้าซ้าย หรือเพียงแค่แตะจรดขาขวาบริเวณหัวเข่าตั้งกายให้ตรงระวังอย่าให้นิ้วเท้าซ้ายเกินหัวเข่าขวาออกมาข้างหน้า สอง การนั่งพับเพียบซ้ายให้นั่งพับขาซ้ายปลายเท้าซ้ายหันไปด้านหลัง หงายฝ่าเท้าขึ้นวางขาซ้ายทับฝ่าเท้าขวาหรือเพียงแค่จรดขาบริเวณหัวเข่า ตั้งกายให้ตรงระวังอย่าให้นิ้วเท้าขวาเกินหัวเข่าออกมาข้างหน้า วิธีการเปลี่ยนท่านั่งพับเพียบใช้มือทั้งสองยันที่หัวเข่าทั้งสอง หรือยันพื้นด้านข้างลำตัวด้านหน้าและกระยกตัวขึ้นพร้อมกับพลิกเท้าพับอีกข้างหนึ่ง โดยพลิกเท้าผลัดเปลี่ยนกันอยู่ด้านหลัง เมื่อนิยมยกมาผลัดเปลี่ยนทางด้านหน้า